พระภิกษุกับสตรี พระพุทธเจ้าให้ปฏิบัติตนอย่างไร พระอานนท์ถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกเราทั้งหลายควรปฏิบัติอย่างไรต่อสตรี พระพุทธเจ้ากล่าวว่า อานนท์ อย่าดูเลย พระอานนท์ถามต่อว่า ถ้าดูแล้วควรทำอย่างไร พระพุทธเจ้าตอบว่า อานนท์ อย่าพูดด้วยเลย พระอานนท์บอกว่า แล้วถ้าจำเป็นต้องพูดล่ะ พระพุทธเจ้าบอกว่า จงมีสติไว้ให้มั่น อานนท์ ภิกษุผู้เป็นเสขบุคคลหรือผู้ยังฝึกอยู่ ถ้าคุยกับสตรีต้องมีสติไว้ให้มั่น ต้องไม่มองด้วยความกำหนัด ภิกษุผู้เป็นเสขบุคคล พึงเข้าไปใกล้สตรีด้วยความสำรวมระวัง มีสติ มีปัญญา ไม่เพลิดเพลิน ไม่กำหนัด ห้ามภิกษุจับต้องร่างกายสตรี แม้จะเป็นเพื่อช่วยพยุงล้ม เว้นแต่จำเป็นและมีสติ อารมณ์ใดเป็นที่ตั้งแห่งราคะ อารมณ์นั้นย่อมเป็นไฟเผาจิต แม้รูปงาม เสียงไพเราะ กลิ่นหอม รสหวาน สัมผัสนุ่มนวล หากไม่เห็นโทษก็ย่อมเป็นบ่วงร้อยรัด ภิกษุทั้งหลาย พึงรู้ชัดว่าสตรีมิใช่ภัย แต่ใจที่หลงไหลต่างหากคือภัยแท้ ใครเข้าใจธรรมนี้แล้วย่อมไม่โทษสิ่งภายนอก แต่หมั่นดูภายในใจตนด้วยสติอย่างลึกซึ้ง กดติดตามเพื่อการตั้งมั่นในจิต